อ่านไม่ทันนะคิมมี่ อ้าว ส่งไปบอกว่าเสร็จแล้วก็ยังไม่ตอบนะมาโผล่ในนี้เหรอจ๊ะ ไอ้อ้วน
เอาไงอ่ะของอ่ะ
ไอ้อ้วนทำไร
คือถ้าเดี๋ยวเขากลับไปรับที่คอนโดฝนก็ได้
ถ่ายรูปเสร็จยัง
ฝนก็กลับบ้านก็
Where's Kimmy Kimmy อยู่คอนโดครับ I'm going to see her ครับ
ไม่ฝนก็ได้ไม่เป็นไรไม่
ไปไหนมาครับ เพิ่งเสร็จงานครับนี่โอ้โหทำผมเป็นไง
ไม่หายก็ถือว่าโชคดี
เซ็ตผมด้วย เพิ่งเสร็จงานจ้า